อีกคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเฮฮาทีวีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นปลาเป็นปลาตายนะคะ อี พี ที่สองค่ะ ซึ่งมีน้องๆนะคะ ขอกันเข้ามาให้พวกเราเล่นกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
กฎกติกาของเรานะครับก็คือห้ามออกจากวงนะครับรองเท้าอยู่เต็มนอกวงไปหมดเอ้ยในวงในวงครับ แล้วก็ปลาตายนะครับให้เราอยู่นิ่งๆปลาเป็นให้เราเดินไปไหนก็ได้ครับแล้วก็ปลาร้องไห้ให้ร้องไห้ครับคิวร้องไห้ดิปลาหัวเราะนะครับก็จะหัวเราะทิวหัวเราะ
เดี๋ยวเรามาโอนอยออกเพื่อหาคนเป็นเลยดีกว่าค่ะ
มามา
นี่เป็นเจ็บ
โอนอยออก ออก
เปลี่ยนเป็น
เฮ้ยแต่อันนี้เป็นแต่ที่ว่าออกขาว
เฮ้ยแต่มันโกงไงมันโกง
ในนี่โกงไงนี่โกงไง
เออเป่ายิงฉุบกัน
โกงโกง
ไม่โกงกันแล้วก็สับเปลี่ยน
สองคน เป่ายิงฉุบดิเป่ายิงฉุบ
ปังชุบเลยปัง
ระหว่างกัน
กันสองคน
ชุบปังชุบปังชุบ
สองคนนี้ออกขาวนะครับแต่แต่อันนี้โกงนะครับอยู่เงี้ย
ไปโอเค อย่า อย่าอย่าออก
อย่า ทิวเป็นผู้ชนะนะครับเอ้ยมามาจับมือกันมาจับมือกัน
ไปนี่เลย
ทำดา
ผู้ชนะคือ
ทำดาพ่อหนุ่ม
ซี่
เฮ้ยปิดตาเลย
ปิดตาทิวชนะครับ
ก็ตาแรกนะคะก็ซีเป็นนะคะน้องชายสุดที่ไม่รักเลย
เออมองเห็น
ฮะเห็นเหรอ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เห็นแน่
แน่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 
จะโกงเหรอเพื่อนมาดิมาได้มา
มัดยังไงวะเนี่ย
มานี้
ม้วนอย่างนี้เลย เอาซะแบบ
มันคือกับดัก
ปิดตา ผีกองกอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอยู่เลยลงมา
โอ๊ยมาเดี๋ยวทำเองมา
ดึงผ้าลงมาดึงผ้าลงมา
ไป
ตามสคริปต์ย้อนเวลาไป
เฮ้ยอ๋อตกใจ
ตกใจใบไม้นะครับก็ตกใจใบไม้นะครับ
ไม่ถึง
สรุปว่าคลิปนี้เป็นคลิปพับผ้า
เออ
มันต้องฉีกแล้วแหละ
เสื้อใครเนี่ย
เสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อของข้าวหรือไม่ก็เมนะครับ
ใช่ไหม
พร้อมนะซีพร้อมยัง
อะอะอะ
เอ้ยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หมุนนะ หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า หก เจ็ดยังหมุนไม่เสร็จเลย เก้าสิบ
ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
ปลาตาย เอ้ย
พี่ซีด ซีดไม่ใช่เทพเจ้า
รักพิเศษ มันอยู่ไหนวะ
ฉันรักพี่ซีด
ได้ได้ โอเครู้แล้ว
โอ้ย
คุณแบบนี้ เจมจ๋า เจมตัดตี
โอ้โหอุตส่าห์จะบอกให้ทีมันพูดไปหน่อยโอ้มันจะได้เดินไปโน่น
ซีไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่อยู่ข้างในเทียมเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ซีปัดมาอยู่
ตาต่อไปดีกว่าปะ
ก็ต่อไปนะคะ เป็นเจมส์กติเป็นนะคะ
ตอนแรกนึกว่าอยู่ตรงนู้น ไม่น่านอนเลย
มัดเลย
เอาหัวเราะ มาตาย เฮ้ยรองเท้าตรงนี้เดินตามรองเท้า มาตาย แป๊บนึงต้องต้องดูที่คอต้องดูที่กางเกงคอต้องดูที่กางเกง ไอทิวโทรศัพท์ไอทิว
ไม่ควรเอาโทรศัพท์มา
ไม่เขาใช้ผมเป็นโล่
ธรรมดาธรรมดา ธรรมดา
เอาโทรศัพท์มาก็อย่างเงี้ยครับ
ผมขอ สองนาที
สองนาทีคือได้แล้วสองนาทีก็ผูกผูกผ้า
มัดดิมัด เออสองนาทีได้เลย ผมจดจำแมปไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อมาต่อไปตาทิวนะครับ
เขายังเขายังไม่
หมุนเอง เอาเลย
ปลา ไปเลยปลา ปลาร้องไห้ ปลาตาย ปลาตายดิเฮ้ย ตาย เฮ้ยยี่ปวดหัว แป๊บนึงผมต้องฟังเสียงฝีเท้า
ต้องเงยหน้าขึ้นมาต้องเงยหน้าขึ้นมา
แน่ปกติชอบนอนตรงนี้เปล่า
ขำหน้าขำหน่อยสิอะไรนะขำไหม
มีอีกคนนึงใครวะ อีกคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ต้องได้คนนี้ต้องได้ พนมขำสิพนม เอาหัวเราะ <laughs> เจมพัทยา
โอ้ยคัน
หน้าผมดิผมร้องไห้เลยอ่ะ กั้นกั้นขำ เฮ้ยอยู่เนี้ย
มามา
เฮ้ยเมื่อกี้
ต้องเก็บต้องเก็บเสียงอ่ะ
เจมเจมครั้งนี้เราจะไม่บังคับหมุนหมุนอ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ย
รับราชการ
มันอยู่ในหลักสูตร
ปลาเป็นปลาตายไปร้องไห้เออปลาเป็น เอ้ยปลาตาย ปลาตาย ทำไมมันดูไกลๆอย่างวะ มันเลยเขตแล้วสินะ รองเท้า
นี่มันตามนี่มันตามมันไงพี่ตา
อ้าวพี่ซีเหรอ อย่าจับเจมอย่าจับ อย่าเอาพูดไปสิ ออกมานี่ พี่ซีใช่ไหม
เป็ด
ซีใช่ไหม
เฮ้ย
ขอขอ
เฮ้ยปั้นออกมาไอ้ปั้นโดนไอ้ซีวิ่งไปดิ
ขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวนะ
วิ่งไป
อ้าวซีครับ
ไง
พี่ จำได้ว่าตรงนี้มันปลายแตก
แม่ง เราจำเสื้อผ้ากันนะครับ
มันจะผ่านไปแล้วนะเว้ยใครตะโกน
โอ้ นี่โชว์ ไอซีตะโกนด้วยเห็นนอนเรียงเลยครับเมื่อกี้เปิดทุกรอบ
ตาต่อไปนะคะก็ซีคนเดิมมีคนเดียวนะคะ
ซีโดนอีกแล้ว
ได้อ้าวอยู่นี่เหรอ
ซีเป็น
ปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
ว้าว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 มานี่ดิซี ทางนี้
อะไร
ไอ้บอส
เก็บเต็ม
ตาต่อไปนะคะก็เป็นน้องบอลเป็นนะคะปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ หัวเราะ
ตายบอกตายแล้ว
หัวเราะ
Run.
เดี๋ยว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 
จับพุงตะกล้อง
หัวเราะ
กระโดเคน
何？
เหมือนเหมือนคนกำลังรวบโจรอะ
มันพอจะเดาได้ เอ้ยใส่กางเกงใส่เข็มขัดแบบนี้
ยอมก็ได้ มันรู้แล้วแหละใส่กางเกงใส่เข็มขัดอ่ะ
ตาต่อไปเลยดีกว่าเจมพัด
ซีนตีลังกาพ่อ เจเป็นซ้ำรอบสองแล้วผัดเป็นกับสี
คนเก่งมันมักจะไม่โดนหรอก
ใช่
ใช่ปะ
เออใช่
ปลาเป็นปลา
ปลาตายปลาตาย
ปลาตาย รองเท้า
ซอมบี้ซอมบี้
ว้าว ยาวจังเลย ก็ก็อยู่แล้วนะ
Bang bang bang.
ผู้หญิงคนเดียวนะ อันนี้ก็ตัดสุดท้ายนะครับเขาว่าเป็นนะครับเพราะว่าผมเขายาวเกินนะครับต่อไปนี้ก็ต้องตัดทรงนักเรียนแบบผม
Bang bang bang.
อันนี้ครับเป็นตาสุดท้ายนะครับห้ามขยับนะห้ามขยับ
ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะปลาตาย ไม่เจอ ออกวงยังวะ เฮ้ยอันนี้เอ้ย เอาใครใครวิ่งมาอ๋อเฮ้ย อ๋อไม่ใช่รองเท้า วิ่ง
โชคดี
ไอเจมส์พัท เอ้ยเนี่ย คนเนี้ยเจมส์พัทที่จับอยู่น่ะ จับเสื้อคนเนี้ยอยู่ เจมส์พัท
เมื่อกี้กอดกันเป็นมดหนีน้ำอ่ะ
กะลา ทำไมทุกคนไม่สลับกัน
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นปลาเป็นปลาตายของพวกเรานะคะ เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะเพื่อน และถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไป สวัสดีครับบ๊ายบาย